สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสุนารีครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ยังคงเป็นตัวชี้วัดเดิม ทบทวนให้ก่อนค่ะ ตัวชี้วัดเดิมก็คือแนวความคิดก็คืออะไรคะ เรื่องของ การทำความดีนะคะ บทที่ 3 ยังอยู่บทที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ การทำความดีนะคะ การทำความดีคือเป็นสิ่งที่เราควรทำ เพราะว่าผลของการทำความดีจะทำให้เรามีความสุขและทำให้สังคมสงบสุข เราเรียนไปด้วยกันทั้งหมด ข้อที่ 1 คือความมีระเบียบวินัยนะคะ ข้อที่ 2 คือความกตัญญูกตเวทีนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 คือความรับผิดชอบ คราวนี้สิ่งที่จะให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะเอามาดูตัวนี้ ความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบหมายถึงอะไร ครูจะยังไม่พูดถึงว่าความรับผิดชอบหมายถึงอะไรให้นักเรียนฟัง แต่ครูจะบอกว่า อย่างสมมุติว่าคุณครูสั่งงานไป แล้วนักเรียนทำตามเวลาที่ครูกำหนดแล้วเสร็จทัน อันนี้ถือว่านักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะ วันนี้ขอชื่นชมผู้ปกครองของนักเรียนมากเลยนะคะ หลายๆท่านนะขอยกตัวอย่างแม่เป๊กนะ แม่เป๊กกับน้าภัยนะน้าภัยซึ่งเป็น ก็เป็นผู้ปกครองเด็กนะ ก็ได้คุยกันแม่เป๊กน้าภัยแล้วก็เบสนะเบสกับพี่ พี่เบสชื่ออะไรนะ เบสกับพี่ไบร์ทก็เดินมาถามคุณครูว่าคุณครูคะ หนูมาเอาสุคูณค่ะ คุณครูก็เลยบอกเขาว่า ครูเปลี่ยนใจไม่แจกแล้วลูก เพราะว่ามันลำบาก เดี๋ยวเอาไปวางลืมไว้ตรงไหน เดี๋ยววันพุธค่อยมาเอานะ เขาก็เข้าใจ นะ แม่เป๊กก็มาถามเรื่องสุคูณ ก็แปลว่าผู้ปกครองมีความรับผิดชอบต่อลูกมากเลย ขอขอบคุณมากนะคะ คุณกลัวว่าเดี๋ยวจะหายก็เลยเดี๋ยวไว้แจกวันพุธพร้อมกับใบงานเลยลืมไปว่าวันพุธนอกจากวิชาครูแล้วจะมีภาษาอังกฤษด้วยนะ ยังไงก็ต้องรอ ภาษาอังกฤษก็เลยเดี๋ยวแจกวันพุธพร้อมกันเลยนะคะความรับผิดชอบหมายถึงอะไร ความรับผิดชอบหมายถึงการทำงานตามหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ แค่นี้เองค่ะนักเรียน ไม่ต้องไปทำตามหน้าที่ใคร อย่างวันนี้แม่เป๊กก็ทำหน้าที่ของคุณแม่นะคะ พี่ใบก็ทำหน้าที่พี่ให้น้อง เพราะน้องไม่ค่อยพูดนะพี่ใบก็พูดแทน เพราะนั้นความรับผิดชอบหมายถึงการทำงานตามหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ ก็แล้วแต่ว่าใครมีหน้าที่อะไรนะ เราเป็นลูกนะ นักเรียนเป็นลูกหน้าที่คืออะไร เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ นะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เพราะว่านักเรียนหลายคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ อยู่กับผู้ปกครองอาจจะเป็นตายาย อาจจะเป็นปู่ย่าลุงป้าน้าอา ก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่กับใครคนนั้นก็คือผู้ปกครองที่นักเรียนต้องเชื่อฟังนะคะ เมื่อพ่อแม่หรือผู้ปกครองมอบหมายงานอะไรเราก็ทำนะคะ เช่นถูบ้านล้างจานเติมน้ำใส่ตู้เย็น ช่วยยกของเล็กๆน้อยๆ ช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ให้หน่อยอะไรประมาณนี้นักเรียนก็ทำไปนะคะ แต่หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของนักเรียนก็คือเรายังเป็นนักเรียนก็มีหน้าที่เรียนหนังสือนะคะ ฝากข้อนี้มากๆเลยนะคะ นักเรียนคุณครูติดดาวเลยทำไมคุณครูต้องติดดาวข้อนี้ เพราะว่านักเรียนยังเป็นนักเรียนน่ะ เรายังเป็นนักเรียนหน้าที่คือเรียนหนังสือตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แค่นี้เองค่ะ เมื่อนักเรียนตั้งใจเรียนหนังสือสิ่งที่นักเรียนจะได้ตอบแทนก็คือได้ความรู้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็นำความรู้ไปอ่านหนังสือต่างๆที่ในอนาคตนักเรียนต้องอ่านเอง เช่นไปที่ไหนจะไปเรียกพ่อแม่ไปสะกดคงไม่ได้นะ พ่อแม่คงตามเราไปไม่ได้ทุกที่ เพราะนั้นเหตุผลที่ทำไมนักเรียนต้องตั้งใจเรียนก็อยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเรียนไปทำไม คุณครูบอกเลยว่าในหน้าที่ของนักเรียนเมื่อนักเรียนเป็นนักเรียนก็มีหน้าที่ในการเรียนหนังสือ ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนเพื่ออะไร เพื่อเธอจะสามารถอ่านออกเขียนได้ แล้วก็นำความรู้ไปใช้ นำความรู้ไปใช้ตอนไหน แม้แต่การอ่านนะคะ อ่านไปที่ไหนว่าที่นี่มันคือที่ไหน มันอ่านว่าอะไร เราก็ต้องอ่านออกก่อนนะคะ นักเรียนจะพาพ่อแม่ผู้ปกครองไปทุกที่ที่เราไปโตขึ้นคงเป็นไปไม่ได้นะ เพราะนั้นความรู้การอ่านออกเขียนได้จึงต้องปลูกฝังที่ตัวนักเรียนเอง เอาละ ข้อที่3ก็จบไป วันนี้ขอสอนเลยยาวเลยนะคะ ขอสอนยาวเลยไปอย่างเร็ว ไม่ไปช้าแล้วไม่จบแน่เลยนะคะ จะไปสั้นๆเร็วๆแต่รู้เรื่องนะคะ ไม่สอนทุกตัวนะคะ หนังสือไม่จำเป็นต้องเรียนทุกตัวเรียนให้ได้สาระสำคัญของมันก็พอนะคะ ข้อที่4ความขยัน ความขยันคืออะไร ความขยันคืออะไร นักเรียนก็ดูตัวอย่างของเป๊กนนท์กระติ๊บ นะ คนที่เข้าเรียนประจำนั่นแหละเป็นคนที่มีความขยันนะ มีคนที่เข้าเรียนประจำเช้ามาเลยจะเจอน้องแพทรายงานตัวนะ เพราะว่าแม่จะไปทำงานแล้ว เดี๋ยวไม่มีคนรายงานตัวนะ เทอม2เนี่ยก็จะมีแม่แพทนะ รายงานตัวให้ลูกนะ แม่แพทรายงานตัวทุกวันเลย เป๊กนะ นนนะ กระติ๊บ น้ำเพชร ใครอีกล่ะ มีอีกไหมอ่ะ เดี๋ยว เนิร์ดนะ มีเนิร์ด เนิร์ดตอนนี้แม่ไปทำงานนะคะ นะคนเหล่านี้นักเรียนมีความขยันแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ ในขณะที่ยังมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่ครูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันของโลกตอนนี้นะคะโลกใบนี้นะคะ มีมุกนะคุณครู ไม่โอเคนะ มีมุก สตางค์นะคะ คนเหล่านี้คุณครูไม่โอเคนะคะมุกสตางค์เอ็ม แล้วก็เป่า ครูถือว่าเด็ก4คนนี้จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามซึ่งคุณครูใช้เวลาตามมาระยะเวลา1เทอมนี่นานพอแล้วนะคะสำหรับการตามที่ตามก็แล้วอะไรก็แล้วนะ ก็ยังไม่ยอมมาเข้าเรียนจะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่หวังว่าผู้ปกครองจะพาบุตรหลานมาเข้าเรียนนะคะแต่บอกเลยว่าคุณครูไม่มีเวลาที่จะเอามาสอนที่บ้านแล้วนะคะเพราะว่าคุณครูสุนารีไปทำงานทุกวันนะคะกว่าจะกลับก็จะแย่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะอย่าใช้คำว่าไว้รอครูสอนก็แล้วกันนะคะได้ยินจากผู้ปกครองพูดอย่างนี้แล้วโอ้ครูปลื้มใจจัดเลยนะคะแปลว่าลูกหลานท่านเพื่อนเขากำลังจะถึงเส้นชัยกันแล้วนะคะแต่ลูกหลานท่านยังไม่เริ่มวิ่งเลยนะคะ ยังไม่มาเข้าจุดสตาร์ทเลยนะคะ เราจะแข่งกับใครเขาได้นะคะแม้แต่แข่งกับตัวเองก็ยากค่ะเพราะนั้นความขยันต้องมีนะคะ ใครไม่เข้าใจว่าขยันคืออะไรก็ดูบุคคลที่คุณครูยกตัวอย่างเพื่อนๆนั่นแหละนะคะจะตื่นเช้าตื่นสายไม่เป็นไร แต่มีความรับผิดชอบทำงานเสร็จส่งทำขนาดเนิร์ดนะคะแม่เขาไปทำงานนะคะเนิร์ดก็ยังมาทำการบ้านมืดๆค่ำๆส่งครูเลยนะคุณครูไม่ว่านะการส่งงานช้าไม่ได้หมายความว่าขี้เกียจแปลว่าภาระงานแต่ละผู้ปกครองแต่ละท่านก็ต่างกันคุณครูก็เข้าใจแม่เขาก็ครูก็เข้าใจแม่เขานะผู้ปกครองพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคน ถ้ารักลูกในทางที่ถูกต้องพาเข้าเรียนนะคะ ไอ้ที่คุณบอกต่างๆนานามันคือจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่สุดท้ายผลเสียจะตกกับลูกหลานของท่านนะคะข้อที่5นะคะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นและช่วยเหลือผู้อื่นหมายถึงอะไรหมายถึงการแบ่งปันเงินสิ่งของแรงกายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่นแม่เนิร์ดเนี่ยครั้งที่ผ่านมาเนี่ย คุณครูยุ่งมากเลยฝนก็ตกแรงมากเลยแม่เนิร์ดก็ไปรับงานให้น้องเนิร์ดนะคะ คุณครูก็บอกว่าแม่เนิร์ดคุณครูฝากเอกสารที่เหลือไปให้มุกสตางค์เอ็มได้ไหม แม่เนิร์ดตอบทันทีเลยว่าได้ค่ะคุณครูเนี่ย เขาใช้แรงกายนะคะนักเรียนแม่เนิร์ดใช้แรงกาย นะใช้แรงกายประกอบกับน้ำใจที่งดงามแล้วก็รับเอกสารจากคุณครูมาแจกบ้านเพื่อนต่างๆให้เนี่ยเรียกว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะขอยกตัวอย่างนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราอยู่กันอย่างมีความสุขได้นะคะอ่ะข้อต่อไปนะคะความซื่อสัตย์ คุณครูกำลังปลูกฝังนักเรียนเรื่องความซื่อสัตย์นะ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมคุณครูสุนารีเรื่องเยอะจังเลย ทำไมเวลาสอบต้องให้นักเรียนหลับตาอ่าน ก็จะฝึกไม่ให้นักเรียนนะคะบอกว่าท่องได้แล้วก็ต้องไม่ดูสิคะ ถูกไหมคะ ถ้านักเรียนบอกท่องได้แล้วก็ต้องไม่ดูสิคะ คำว่าดูแปลว่ายังท่องไม่ได้ถูกไหมคะ และนักเรียนจะโกหกหรือหลอกลวงครูเพื่ออะไรเพราะว่าสิ่งที่ครูต้องประเมินคือความซื่อสัตย์นะคะมันเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่ครูต้องประเมินในการจบของนักเรียนชั้นป.1 นะคะ หากแค่อยู่ป.1 นักเรียนเริ่มโกหกครูแล้วแล้วโตครูจะเอานักเรียนอยู่ไหมอะเพราะฉะนั้นนักเรียนไปเรียนกับครูที่โรงเรียนเหมือนกันนักเรียนไม่ต้องคิดว่านักเรียนจะได้ลอกการบ้านเพื่อนนะคะไม่ต้องคิดว่าจะได้ลอกข้อสอบเพื่อนถ้าเรียนกับครูไม่มีทางได้ลอกนะคะครูจับโต๊ะห่างสุดๆแล้วให้เอาสมุดกั้นด้วยสมองใครสมองมันหนึ่งสมองสองมือ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดีนะคะเพราะฉะนั้นหากผู้ปกครองปลูกต้นซื่อสัตย์ให้ลูกลูกของท่านก็จะปลูก ความซื่อสัตย์ลงไปในนิสัยและคุณครูเชื่อว่าหนทางปลายทางมันจะหอมหวานและผู้ปกครองก็จะดีใจนะคะที่ลูกซื่อสัตย์ ถ้าหากลูกไม่ซื่อสัตย์ โตท่านจะสอนลูกอย่างไรนะคะเพราะว่าเริ่มไม่ซื่อสัตย์ตั้งแต่เล็กแล้วเพราะนั้นสิ่งที่ครูปลูกฝังให้และผู้ปกครองรับลูกต่อก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะสานต่อทำให้เด็กน้อยลูกหลานของท่านเป็นคนดีในอนาคตนะคะต่อไปค่ะความเมตตากรุณา ครูก็พยายามทำอยู่จริงๆครูเป็นคนที่ดุนะคะขอบอกกับผู้ปกครองเลยคุณครูสุนารีเป็นคนที่ดุ แต่จะให้โอกาสลูกหลานท่านก่อนเสมอ เหมือนที่ครูเอ่ยปากนะมุกสตังเอ็มเปาเนี่ย คุณครูให้โอกาสมานานแล้วนะคะ แล้วครูก็ไม่เคยละทิ้งความเป็นครูครูพยายามจะตามให้มาเรียน ตามให้เรียนตามให้ทำแบบฝึกหัด แต่ผู้ปกครองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าวิถีความเป็นครูของครูเนี่ยครูไม่ได้ทำงานอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะครูยังต้องทำเอกสารต้องไปโรงเรียนต้องไปราชการต้องไปอบรมต้องไปประชุมตามหน้าที่ที่ครูได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องใส่ใจว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเรียนออนไลน์เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เข้าเรียน ท่านต่างหากที่ละทิ้งบุตรหลานของท่านนะคะ เอาล่ะ แล้วก็นักเรียนทั้งหลายอีกหลายคน 3-4 คนที่ยังส่งงานไม่เป็นปัจจุบันเนี่ย คุณครูก็เมตตากรุณาขยายเวลาให้ถึงวันที่ 17 แล้ว 17 พฤศจิกาเนี่ย คุณครูก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่จะยังไม่ส่ง กลุ่มที่ไม่เข้าเรียนนะคะ เพราะฉะนั้น 3-4 คนที่ไม่ส่งเนี่ย ครูก็คงจะต้องเมตตาไปถึงวันที่ 1 ธันวาคมอะค่ะ แต่บอกเลยว่า แล้วบุตรหลานท่านจะรู้สึกท้อแท้ เพราะมันจะเยอะ แล้วก็จะบ่นว่าทำไมงานเยอะจัง ทำไมไม่เยอะล่ะคะ คนอื่นเขาเข้าเรียนทุกวัน แล้วท่านไม่ให้ลูกเข้าเรียนเป็นเวลา1 เดือนนะคะ ก็ฝากผู้ปกครองนะคะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย หากคุณพูดอะไรไม่ตรง ครูตามเช็คได้นะคะว่าใครเป็นคนพูด เพราะมันหาไม่ยากอะค่ะ เพราะคนที่เขาเข้าเรียนตามงานเป็นประจำอยู่แล้ว ครูเชื่อว่าเขาจะไม่ให้พรนั้นกับครูหรอกค่ะ เพราะว่าลูกเขาเรียนเป็นปัจจุบันอยู่แล้ว โดยปกติคุณครูกับผู้ปกครองไม่มีผู้ปกครองคนไหนอยากขัดแย้งกับครูหรอก เพราะเขารู้ว่าตอนนี้ลูกหลานเขาเรียนกับครูอยู่ เพราะนั้นก่อนท่านจะพูดอะไรท่านก็คิดนิดนึงนะคะ ครูฝากไว้นะคะ คุณครูสุนารีจิตสุทธิผล ครูผู้สอนชั้นป.1 เนี่ยครูสอน10 วิชา แล้วครูก็เป็นครูประจำชั้นนะคะ สิ่งที่ครูหวังจากนักเรียนคือนักเรียนเก่งอ่านออกเขียนได้แค่นั้นนะคะ ไม่เคยหวังผลประโยชน์ใดๆจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองก็จะเมตตาครูกลับ โดยการสอนบุตรหลานท่านด้วย เปิดคลิปวิดีโอให้ลูกหลานเรียน อย่าโยนความผิดมาว่าครูเอาไปสอนก็แล้วกัน เอาตอนนี้เหมือนกันทั่วประเทศนะคะ เขาก็เรียนออนไลน์อย่างนี้กันทั่วประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองด้วยว่าไม่ใช่มีครูนะที่ละทิ้งนักเรียน ท่านต่างหากที่ละทิ้งบุตรหลานท่านไม่เข้าเรียนนะคะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ